สวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมแดงมาเลยสิบลูกบอลสดทีเด็ด by แดงมาเลยกันอีกเช่นเคยนะครับประจำวันที่ สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีฟุตบอลคู่ใหญ่ๆเตะกันค่อนข้างหลายคู่เลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลีกยุโรปนะครับลีกชั้นนำเนี่ยก็เตะกันหลายคู่เลยทีเดียวครับวันนี้ผมก็คัดมาให้ทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับบุนเดสลีกานะครับผมเซเรียอาแล้วก็ลาลีกากับลีกเอิงนะผมก็จัดมาให้เลยนะครับผมค่อนข้างหลายลีกเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็จัดมาคู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังวิเคราะห์กันนะครับผมก็อยากจะแนะนำกลุ่มของผมก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มหรือว่ามีกลุ่มอยู่แล้วแต่ต้องเสียเงินนะครับผมลองเปิดใจนะครับย้ายมาเล่นในกลุ่มผมดูนะครับกลุ่มของผมเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินรายเดือนเนี่ยกลุ่มเราก็ไม่มีนะครับผมแถมเข้ามาในกลุ่มนะครับผมรับรองไม่เงียบเหงาแน่นอนสามารถมาแลกเปลี่ยนทรรศนะฟุตบอลกันได้นะครับผมในกลุ่มของผมเนี่ยก็มีคนอยู่สามร้อยกว่าคนแล้วสมาชิกนะครับผมก็ลองเข้ามาดูกันนะครับผมรับรองเข้ามาในกลุ่มเนี่ยไม่เงียบเหงาแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบอลสดบอลสเต็ปหรือว่าบอลตัวเต็งเนี่ยในกลุ่มก็มีอัปเดตตลอดนะครับแล้วก็มีบอลสดกันให้ดูด้วยนะครับผมรับรองนะเข้ามาในกลุ่มนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนเพียงแค่ทุกๆท่านเนี่ยมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับรับรองสรุปผลนะครับผมออกมายังไงก็กำไรมากกว่าขาดทุนแน่นอนนะครับลองเปิดใจย้ายเข้ามาในกลุ่มของผมดูนะครับกลุ่มของผมเข้ายังไง แอท ดี เอ็ม วาย แปดแปด มานะครับผมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขอไปเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกก่อนนะครับเรามาดูคู่แรกก่อนเลยครับคู่แรกทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับฮอตสเปอร์นะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับคู่นี้เรทราคาเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมส่วนสูงต่ำครับอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับกระโดดเด็ดราคากันไปแล้วครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้งคู่กันบ้างนะครับผมเจ้าบ้านฮอตสเปอร์นะครับผมตอนนี้แข่งไปแล้วสามสิบนัดนะครับผมอยู่ที่ห้าของตารางคะแนนมีทั้งหมดห้าสิบสามแต้มนะครับผมส่วนทางด้านบอร์นมัธนะครับผมทีมเยือนนะครับแข่งไปแล้วนะครับสามสิบนัดเท่ากันนะครับตอนนี้มีอยู่ที่สามสิบแต้มนะครับอยู่ที่สิบห้าของตารางคะแนนเลยนะครับผมก็ดูคะแนนของทั้งสองทีมไปแล้วนะครับเราลองมาย้ายดูการพบเจอกันของทั้งสองทีมกันบ้างครับคู่นี้นะครับเจอกันสิบนัดหลังสุดนะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับสามารถเอาชนะไปได้เจ็ดครั้งนะครับเสมอไปสองครั้งส่วนทางด้านบอร์นมัธเนี่ยเคยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับผมเรามาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันบ้างนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะสี่เสมอสามนะครับแพ้สามนะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับเก้านัดหลังสุดนะครับชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับดูฟอร์มเจ้าบ้านกันแล้วนะครับเราลองมาดูฟอร์มทีมเยือนกันบ้างฟอร์มทีมเยือนนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะสี่แพ้ห้าเสมอหนึ่งนะครับถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับฟอร์มทีมเยือนเรามาดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านกันบ้างนะครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านสิบนัดหลังสุดนะครับชนะสองแพ้ถึงแปดเลยทีเดียวนะครับผมฟอร์มการเล่นนอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับบุกไปชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ดูฟอร์มการเล่นไปแล้วนะครับเราลองมาดูทางด้านของ line up ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับวันนี้ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับเล่นในบ้านของตัวเองเปิดมาในระบบ สาม สี่ สามนะครับส่วนทางด้านของบอร์นมัธนะครับเปิดมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับตั้งรับจ่าเลยนะครับผมก็ดู line up ไปแล้วเราลองมาดูตัวเจ็บกันบ้างนะครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยเจ็บค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเจ็บไปถึงห้าตัวนะทางด้านของลูก้ามูล่านะครับผมก็โดนโทษใบแดงไปด้วยนะส่วนทางด้านทีมเยือนบอร์นมัธนะครับก็เจ็บไปด้วยกันถึงสี่ตัวนะครับก็ดูจากภาพรวมต่างๆนะครับฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วก็ทางด้านของตัวผู้เล่นนะครับวันนี้นะครับผมคิดว่าขอเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่อที่หนึ่งลูกนะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์ จุดเจ็ดเจ็ด นะครับคิดว่าน่าจะทำกำไรได้มากกว่านะครับผมเพราะว่า ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมการเล่นในบ้านของเขาเนี่ยหกนัดที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดนะครับผมก็เอาชนะของทางด้านไบรตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ขอเลือกเชื่อใจไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับต่อที่ลูกเดียวเท่านั้นนะคิดว่าทำกำไรให้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับวันนี้ก็ทีมลูกรักของผมนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับเชลซีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันนะครับ คู่นี้เตะกันเวลาสามทุ่มนะครับเรามาดูเรทราคากันบ้างครับเรทราคาคู่นี้ครับเปิดมานะครับผมไม่มีกำแพงกั้นนะครับหรือว่าไม่มีลูกต่อลูกรองนะครับคู่นี้ครับเปิดมานะครับเป็นราคาเสมอครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับผมดูจากเรทราคากันไปแล้วนะครับเรามาดูแบบตารางคะแนนกันบ้างครับคู่นี้นะครับผมเชลซีเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบนัดนะครับตอนนี้มีอยู่ที่สามสิบเก้าแต้มนะครับส่วนทางด้านไบรตันเนี่ยอยู่ที่เจ็ดของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดนะครับตอนนี้มีอยู่ที่สี่สิบหกแต้มนะครับ เรามาดูทางด้านของสถิติการพบเจอกันของคู่นี้กันบ้างครับสิบนัดหลังสุดนะครับเชลซีเนี่ยเอาชนะไปได้สี่ครั้งนะครับผมเสมอกันห้าครั้งนะครับผมส่วนทางด้านไบรตันนะครับชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นนะครับตอนนี้นะครับเจ้าบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้ห้านะครับนัดล่าสุดนะครับผมบุกไปเยือนของทางด้านเรอัลมาดริดก็แพ้มาสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของเขานะครับสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสามแพ้สามครับนัดล่าสุดนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลเสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มของทีมเยือนไบรตันกันบ้างครับไบรตันทีมเยือนนะครับสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสามแพ้สองครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนฮอตสเปอร์นะครับผมก็แพ้มาที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเขานะครับสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสี่แพ้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลยครับนัดล่าสุดนะครับผมที่ออกไปเยือนนะผมก็แพ้ให้กับทางด้านสเปอร์มาสองประตูต่อหนึ่งนัดนี้นะครับไม่น่าจะแพ้ด้วยซ้ำนะถ้าเกิดว่าได้จุดโทษนะครับช่วงที่เปราสิตนะครับเหยียบเท้ามิโตมะเนี่ยรับรองนะครับมีเสมอแน่นอนนะครับแต่ว่าจานเนี่ยไม่เป่าให้นะครับผมก็เลยไม่ได้ลูกจุดโทษนะครับค่อนข้างน่าเสียดายเลยฟอร์มค่อนข้างดีเลยครับไบรตันช่วงนี้ส่วน line up ตัวผู้เล่นนะครับวันนี้ทางด้านเชลซีนะครับเปิดมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผมส่วนทางด้านไบรตันเนี่ยเปิดมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ตัวจริงอ่ะก็ตัวหลักๆทั้งนั้นทั้งสองทีมเลยนะครับเชลซีเนี่ยก็หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ส่วนทางด้านของไบรตันเนี่ยขาดตัวหลักตัวเดียวอย่างเช่นแค่อดัมลาลาน่าเท่านั้นนะครับที่ขาดหายไปนะครับผม ผมมองว่าอย่างนี้ครับวันนี้นะครับผมไบรตันเนี่ยฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยถึงแม้นะล่าสุดจะบุกไปแพ้มาก็ตามนะครับแต่แพ้แบบไม่น่าแพ้นะ บวกกับเชลซีนะครับตอนนี้ฟอร์มค่อนข้างแย่พอสมควรครับคิดว่าวันนี้นะครับผมต้านไม่น่าจะไหวแน่นอนนะครับไบรตันนะครับผลงานออกไปเล่นนอกบ้านนะครับแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับแพ้กับทีมหัวตารางอย่างฮอสเปอร์มานะครับผมซึ่งฮอสเปอร์เนี่ยอยู่ที่ห้าของตารางคะแนนเลยนะผมคิดว่าวันนี้เชลซีนะผมเพิ่งเปลี่ยนโค้ชแลมพาร์ดมานะครับผมคิดว่าต้านไม่น่าไหวอยู่แล้วนะครับผมซึ่งฟอร์มตอนนี้ทางด้านปีกซ้ายของนะครับไบรตันเนี่ยอย่างมิโตมะนะครับกำลังร้อนแรงกำลังเป็นที่น่าจับตามองของทีมใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาร์เซนอลหรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแมนยูนะครับผมก็ กำลังตามจีบอยู่เลยครับช่วงนี้นะครับผมคิดว่าวันนี้ไบรตันไหวแน่นอนนะครับผมขอเลือกกดไปที่ไบรตันนะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ มาตอนคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันบ้างครับ rate ราคาคู่นี้นะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยต่อที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมส่วนสูงต่ำคู่นี้นะครับอยู่ที่สามลูกครึ่งนั่นเองนะครับผม ก็ดู rate ราคาไปแล้วเรามาดู ตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ที่สองตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบเก้านัดนะครับมีแต้มอยู่ที่หกสิบเจ็ดแต้มนะครับส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่ที่สิบเก้าของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบนัดแล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ยี่สิบห้าแต้มเท่านั้นนะครับหนีตกชั้นอยู่นั่นเองนะครับผมส่วนการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาชนะไปได้เจ็ดครั้งนะครับผมส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาชนะไปได้สามครั้งนะครับ ซึ่งฟอร์มแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสิบนัดล่าสุดนะครับผมยังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมเสมอมาหนึ่งนัดนะครับผมนอกนั้นเก้านัดรวดเนี่ยเป็นการชนะเก้านัดรวดนะครับฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับนัดล่าสุดก็ชนะบาเยิร์นมิวนิกไปสามประตูต่อศูนย์นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับผมชนะรวดถึงสิบนัดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งอัตราชนะแฮนดิแคปในบ้านของเขาครับชนะแฮนดิแคปไปถึงสิบนัดรวดเลยนะครับยังไม่เสียเลยนะครับเป็นทีมที่ทำกำไรให้ดีทีมหนึ่งนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมส่วนทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับสิบนัดหลังสุดนะครับฟอร์มของเขาค่อนข้างแย่เลยนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงแปดนัดด้วยกันเลยทีเดียวนะครับส่วนฟอร์มวันออกไปเล่นนอกบ้านครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะสามนะครับผมเสมอหนึ่งนะครับแพ้ไปถึงหกครั้งด้วยกันนะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซก็แพ้มาถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยฟอร์มค่อนข้างแย่เลยนะครับผมส่วนทางด้าน line up ตัวผู้เล่นนะครับวันนี้นะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดมาระบบ สาม สอง สี่ หนึ่งนะครับผู้เล่นก็น่าเดิมๆทางนั้นเลยนะผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านของเอเดซอนนะครับผมเซนเตอร์แบ็กสามตัวครับมีอาเก้มีลูเบนดิอาร์ตนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของอาคันจี้นะครับผมส่วนกลางรับสองตัวนะครับยืนคู่กันมีโรดี้กับทางด้านของสโตนนะครับผมปีกซ้ายกิลิตนะครับยืนคู่กันสองตัวตรงกลางก็เป็นทางด้านของกุนโดกันกับอัมวานเลสนะครับผมส่วนปีกขวาเนี่ยก็เป็นทางด้านของมาเลนะครับกองหน้าตัวเป้านะครับผมวันนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ได้ลงนะครับผมคิดว่าวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับผมส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดมาระบบ สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับผมก็วันนี้ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับออกมาเล่นนอกบ้านด้วยแถมทางด้านเฮฟวี่บานนะครับผมดาวซันโวของทีมวันนี้ก็เจ็บอยู่ด้วยนะครับไม่ได้ลงนะครับผมแย่พอสมควรเลยนะครับส่วนทางด้านของตัวเจ็บนะครับวันนี้นะครับผมทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยไม่เจ็บแค่ตัวเดียวเท่านั้นเป็นทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับผมส่วนทีมเยือนอย่างเลสเตอร์ซิตี้เจ็บไปด้วยกันถึงสี่ตัวเลยนะครับผมวันนี้ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับทางด้านของ เลสเตอร์ซิตี้นะครับผมซีซั่นนี้ผมคิดว่าไม่รอดนะครับน่าจะตกชั้นแน่นอนนะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำกำไรให้ได้แน่นอนนะครับบวกกับฟอร์มตอนนี้นะครับผมมาแรงที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับผมผมก็เลยเลือกกดไปให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต่อที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับผมน้ำมาที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับผมน่าจะทำกำไรให้ได้แน่นอนนะครับกดไปเลยนะครับผม มาต่อกันที่คู่ที่สี่เลยนะครับคู่ที่สี่เนี่ยผมลองข้ามมาทางด้านของบุนเดสลีกากันบ้างนะครับวันนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์นะครับเตะกันเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูราคาคู่นี้กันบ้างนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกต่อสองลูกนะครับผมส่วนสูงต่ำคู่นี้ครับเปิดมาที่สี่ลูกเลยนะครับผมเปิดมาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผม ก็ดูเลยราคากันไปแล้วนะครับเราลองมาดูทางด้านของตารางคะแนนคู่นี้กันบ้างนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัดแล้วครับตอนนี้มีอยู่ที่ห้าสิบแปดแต้มนะครับส่วนทางด้านของฮอฟเฟนไฮนะครับผมอยู่ที่สิบสี่ของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัดเท่ากันนะครับมีอยู่ที่ยี่สิบแปดแต้มนะครับผมก็ดูคะแนนของทั้งคู่ไปแล้วครับเราลองมาดูฟอร์มของทั้งคู่ที่เคยพบเจอกันบ้างนะครับทั้งคู่พบเจอกันทั้งหมดนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับผมทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเอาชนะไปได้เจ็ดครั้งนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งส่วนทางด้านของฮอฟเฟนไฮนะครับเอาชนะได้สองครั้งนะครับเรามาดูฟอร์มของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับฟอร์มเจ้าบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับผมชนะหกแพ้สี่นะครับผมนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แมนซิตี้นะครับผมสามประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในลีกนะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปนะครับก็ชนะไฟบวกได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับผมนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะครับก็แพ้ให้กับไฟบวกสองประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูฟอร์มทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮกันบ้างครับฮอฟเฟนไฮนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับชนะสามแพ้เจ็ดเลยนะครับผมซึ่งชนะสามเนี่ยชนะมาสามนัดรวดเลยทีเดียวนะครับถือว่าหลังๆมาเนี่ยฟอร์มค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านฮอฟเฟนไฮนะครับส่วนฟอร์มวันออกไปเล่นนอกบ้านนะครับแปดนัดหลังสุดนะครับผมชนะหนึ่งนะครับแพ้หกเสมอหนึ่งนะครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนทางด้านของวอเดอร์เบลเมนนะครับก็ชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมก็ดูฟอร์มไปแล้วเราลองมาดูของ line up ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านฮอฟเฟนไฮนะครับเปิดมาระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผมซึ่งตัวเจ็บวันนี้นะครับผมทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเจ็บไปสองตัวนะครับมีทางด้านของมาดูเอลนอยเออร์กับลูคัสเออร์นันเดสนะครับส่วนทางด้านฮอฟเฟนไฮนะครับก็เจ็บไปด้วยกันถึงสามตัวเลยทีเดียวนะครับติดโทษใบแดงไปหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งคนที่ติดโทษใบแดงเนี่ยก็เป็นทางด้านของมูดาดับเบอร์นะครับก็ดูสถิติและ rate ราคาครับช่วงนี้นะครับฟอร์มของทางด้านทีมเยือนนะครับฮอฟเฟนไฮนะครับผมก็ชนะมาสามรวดติดแล้วนะครับแต่วันนี้มาเจอกับทีมหัวตารางอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับฟอร์มในลีกนะครับตอนนี้ก็ยังถือว่าดูดีอยู่นะครับฟอร์มในลีกของเขาซึ่งห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยในลีกนะครับผมก็ชนะไปถึงสี่แพ้แค่หนึ่งครั้งเองเท่านั้นนะครับแต่ผมมองว่าวันนี้นะครับตัวหลักอย่างซาดิโอมาเน่ก็ไม่ได้ลงนะครับบวกกับทางด้านของดาวซันโวของทีมอย่างมูเซล่าวันนี้ก็ไม่ได้ลงด้วยนะครับคิดว่าวันนี้นะครับผมขอเลือกกดไปที่รองฮอฟเฟนไฮนะครับ ซึ่งสามนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะมาสามนัดรวดเลยฟอร์มค่อนข้างดีนะครับช่วงหลังๆทางด้านของทีมเยือนอย่างฮอฟเฟนไฮนะครับกดไปเลยนะครับฮอฟเฟนไฮนะครับรองที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับผมน่าจะทำกำไรให้ได้มากกว่านะครับผมมั่นใจเลยวันนี้นะครับผมรองฮอฟเฟนไฮน่าจะต้านไหวนะครับผม ซึ่ง rate ราคาเนี่ยเปิดมาสูงเกินไปนะครับมาเน่ไม่ได้ลงมูเซล่าไม่ได้ลงนะครับผมยังไงวันนี้บาเยิร์นมิวนิกถ้าชนะเนี่ยก็คงไม่ชนะเกินสองลูกแน่นอนนะครับ คู่ที่ห้านะครับผมข้ามมาทางเซเรียอาอิตาลีกันบ้างนะครับคู่นี้นะครับเจ้าบ้านนาโปลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวโรนาครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับเรทราคาคู่นี้ครับนาโปลีต่อที่หนึ่งลูกนะครับผม ส่วนสูงต่ำคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับหรือว่าสองลูกครึ่งนะครับก็ดูเลยราคาไปแล้วนะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับนาโปลีนะครับอยู่ที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดนะครับตอนนี้มีอยู่ที่เจ็ดสิบสี่แต้มนะครับส่วนทางด้านเวโรนานะครับผมอยู่ที่สิบแปดของตารางคะแนนเลยทีเดียวนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบเก้านัดนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ แค่ยี่สิบสองแต้มเท่านั้นนะครับส่วนการพบเจอกันของทั้งสองทีมนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับผมนาโปลีเอาชนะไปได้ถึงเจ็ดครั้งนะครับเสมอสองครั้งส่วนทางด้านเวโรนาเนี่ยเอาชนะได้ครั้งหนึ่งนะครับเรามาดูฟอร์มเจ้าบ้านตอนนี้กันบ้างนะครับฟอร์มเจ้าบ้านครับสิบนัดหลังสุดชนะเจ็ดเสมอศูนย์แพ้สามนะครับผมนัดล่าสุดนะครับผมบุกไปเยือนเอซีมิลานก็แพ้มาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่เลยทีเดียวนะครับผมเรามาดูทีมเยือนอย่างเวโรนากันบ้างนะครับเวโรนานะครับผมผลงานสิบนัดหลังสุดชนะสองเสมอสี่แพ้สี่นะครับผมนัดล่าสุดนะครับผมก็เปิดบ้านรับการมาเยือนของซัสซาโลก็เอาชนะไปได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนผลงานการออกไปเล่นนอกบ้านนะครับผมแปดนัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอไปถึงสามครั้งด้วยกันนะครับผมแพ้ไปถึงห้าครั้งเลยทีเดียวนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างจะแย่พอสมควรเลยนะครับก็ดูสถิติของทั้งสองทีมแล้วก็ฟอร์มของทั้งสองทีมไปแล้วเราลองย้ายมาดูของทางด้าน line up ตัวผู้เล่นกันบ้างครับซึ่งวันนี้นาโปลีเปิดมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผมส่วนด้านของเวโรนาวันนี้ก็มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับวันนี้ก็มาในเกมรับเต็มตัวเลยนะครับทีมเยือนอย่างเวโรนานะครับผมซึ่งตัวเจ็บวันนี้นะครับทางด้านของนาโปลีเนี่ยเจ็บไปเพียงแค่สองตัวนะครับวิกเตอร์โอซิเมนกับ ซิมิโอเน่นะครับผมก็โดนโทษใบแดงไปตัวหนึ่งเป็นทางด้านของโดเมเล่นะครับผมก็โดนโทษใบแดงไปนะครับส่วนทางด้านของเวโรนานะครับวันนี้นะครับติดโทษใบแดงไปถึงสองตัวเลยทีเดียวนะครับเจ็บไปด้วยกันถึงสี่ตัวนะครับผมก็ทีมไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะครับก็ดูจาก line up ตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ฟอร์มต่างๆนะครับผมภาพรวมต่างๆแล้วนะครับวันนี้นะครับผมขอเลือกกดไปให้ที่นาโปลีต่อหนึ่งลูกนะครับผมคิดว่าน่าจะทำอะไรได้แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะขาดตัวหลักอย่างโอซีเมนไปนะครับผมแต่วันนี้นะผมเล่นในบ้านของตัวเองนะครับคาดว่านะครับน่าจะทำประตูได้แน่นอนนะครับน่าจะชนะอยู่แล้วนะครับแต่ต้องมาลุ้นลูกที่สองว่าจะชนะขาดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าชนะขาดเนี่ยยังไงก็มีกำไรแน่นอนนะครับแต่วันนี้นะครับนาโปลีชนะได้อยู่แล้วนะครับคู่ที่หกนะครับผมย้ายมาทางด้านฝั่งลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับคาดิเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวครับเรามาดูเลยนะครับคู่นี้กันบ้างนะครับเรทราคาคู่นี้นะครับเรอัลมาดริดนะครับทีมเยือนนะครับต่อที่หนึ่งลูกนะครับผมส่วนสูงต่ำคู่นี้นะครับอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับผมคู่นี้เตะกันเวลาตีสองนะครับก็ดูเรทราคาไปแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของตารางคะแนนคู่นี้กันบ้างนะครับตอนนี้นะครับคาดิทีมเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่สิบสี่ของตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดแล้วนะครับตอนนี้มีอยู่ที่สามสิบเอ็ดแต้มนะครับผมส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับอยู่ที่สองตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดเท่ากันนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ห้าสิบเก้าแต้มนะครับผมส่วนผลงานของทั้งสองทีมนะครับที่เคยพบเจอกันมานะครับทางด้านของเจ้าบ้านคาดินะครับเคยเอาชนะไปได้สองครั้งนะครับเสมอสองครั้งส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับเอาชนะไปได้หกครั้งนะครับเรามาดูฟอร์มของเจ้าบ้านกันบ้างนะครับฟอร์มเจ้าบ้านคาดิสนะครับผมสิบนัดหลังสุดเนี่ยชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะของทางด้านเรอัลเบติสมาได้ถึงสองประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับเก้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอสามแพ้สองนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่านัดล่าสุดเนี่ยสะดุดไปนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบียาก็แพ้เซบียาไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับผมเรามาดูฟอร์มของทางทีมเยือนราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับเรอัลมาดริดนะครับสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับก็ชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าผลงานในลีกนะครับนัดล่าสุดนะครับผมก็แพ้คาบ้านนะครับแพ้ให้กับทางด้านบียาไรอันไปสามประตูต่อสองนะครับผมส่วนผลงานการออกไปเล่นนอกบ้านนะครับแปดนัดหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปถล่มบาร์เซโลนาถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวครับถือว่าฟอร์มเนี่ยการออกไปเล่นนอกบ้านนัดล่าสุดนะครับถือว่าค่อนข้าง โหดเลยทีเดียวนะครับถล่มทีมที่หนึ่งของตารางคะแนนอย่างบาร์เซโลนาไปได้ขาดลอยถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับก็ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของ line up ตัวผู้เล่นกันบ้างวันนี้คาดิสเปิดมาในระบบ สี่ สอง สอง นะครับผมส่วนทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับวันนี้ก็มาในระบบเกมรุกนะครับ สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับกลางสามตัวก็มีทางด้านของเบดาเด้นะครับผมซูอามินี่แล้วก็เซบายอสนะครับผม ส่วนหน้าสามตัวนะครับผมก็นั่นเดิมนะครับผมอาเซนซิโอนะครับผมเบนเซม่านะครับผมแล้วก็เอเดนอาซานะครับผมเสียดายนะครับปีกซ้ายวันนี้อย่างเวเนซิอุสเนี่ยไม่ได้ลงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกเกมไม่ดีผมคาดว่าวันนี้ยังไงก็ได้เปลี่ยนตัวแทนทางด้านของอาซาอยู่แล้วนะครับเวเนซิอุสของเรานะครับผมวันนี้ส่วนด้านตัวเจ็บนะครับวันนี้นะครับทีมเจ้าบ้านนะครับเจ็บไปด้วยกันถึงห้าตัวนะครับติดโทษใบแดงอีกสองตัวนะครับผมสภาพทีมเนี่ยไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่นะครับส่วนทางเรอัลมาดริดนะครับเจ็บแค่ตัวเดียวเท่านั้นเป็นทางด้านของเฟอร์แลนด์แมนดี้นะครับเจ็บเป็นตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมตัวหลักๆเก่งๆเนี่ยก็ยังอยู่ในทีมครบนะครับนั่งสำรองบ้างนะครับผม ก็ดูจาก ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาครับ line up ตัวผู้เล่นวันนี้นะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยทีมสภาพค่อนข้างที่จะไม่พร้อมนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มนัดล่าสุดนะครับจะออกไปเยือนทางด้านของเรอัลเบติสชนะมาได้ สองศูนย์ นะครับแต่วันนี้นะครับผมต้องมาเจอกับทีมใหญ่ๆอย่างเรอัลมาดริดแบบนี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะไหวเพราะว่าเรอัลมาดริดนะครับผมตัวผู้เล่นค่อนข้างพร้อมพอสมควรเลยนะครับตัวหลักเนี่ยไม่มีใครเจ็บเลยนะครับผมวันนี้ยังไงเรอัลมาดริดน่าจะชนะได้อยู่แล้วนะครับผมขอเลือกกดไปที่เรอัลมาดริดนะครับต่อที่หนึ่งลูกนะครับนำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับน่าจะทำกำไรให้ได้แน่นอนนะครับมั่นใจเลยราชันชุดขาวของเราวันนี้นะครับเล่นนอกบ้านนัดล่าสุดค่อนข้างดูดีเลยชนะชนะบาร์เซโลนามาได้ด้วยถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ยังไงไปได้แน่นอนนะครับเรอัลมาดริดนะครับผม คู่สุดท้ายนะครับผมข้ามมายังทางด้านของลีกเอิงกันบ้างนะครับ ปารีสแซงแซงแมงครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของรองนะครับที่หนึ่งกับที่สองมาเจอกันนะครับผมเรามาดูเลยราคาคู่นี้กันบ้างนะครับเรทราคาคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านปารีสนะครับต่ออยู่ที่ครึ่งควบหนึ่งนะครับผมส่วนสูงต่ำคู่นี้นะครับอยู่ที่สามลูกนะครับผมก็ดูเลยราคากันไปแล้วเรามาดูทางด้านของตารางคะแนนทั้งคู่กันบ้างนะครับตอนนี้นะครับปารีสนะครับอยู่ที่หนึ่งของตารางคะแนนนะครับแข่งไปแล้วทั้งหมดสามสิบนัดนะครับมีอยู่ที่หกสิบเก้าแต้มนะครับผมส่วนทางด้านรองนะครับ อยู่ที่สองตารางคะแนนนะครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบนัดเท่ากันนะครับตอนนี้มีอยู่ที่หกสิบสามแต้มครับเรามาดูผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบเจอกันมาบ้างนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยทางด้านของปารีสเจ้าบ้านนะครับเอาชนะไปได้ห้าครั้งเสมอกันสามครั้งครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างรองเนี่ยเอาชนะได้สองครั้งนะครับผมเรามาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันบ้างนะครับฟอร์มเจ้าบ้านนะครับสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอศูนย์แพ้ห้านะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนนี้นะครับก็แพ้มาถึงศูนย์ประตูต่อสองเลยทีเดียวนะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับแปดนัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สามนะครับผมเรามาดูทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนนะครับผลงานสิบนัดหลังสุดนะครับชนะห้าเสมอสามแพ้สองครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตาร์บูธนะครับผมก็เอาชนะไปได้ถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเขาครับสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอห้าแพ้สองนะครับนัดล่าสุดนะครับบุกไปนะครับผมก็แพ้แลนมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ดูฟอร์มของทั้งสองทีมแล้วนะครับเรามาดูทางด้านของ line up ตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับวันนี้ปารีสแซงแชงแมงนะครับผมเปิดมาระบบสาม ห้า สองนะครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างรองนะครับเปิดมาระบบสาม สี่ สามนะครับผมวันนี้ส่วนทางด้านของตัวเจ็บนะครับหรือตัวที่ติดโทษแบนเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านนะครับผมก็ขาดตัวหลักไปค่อนข้างหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกลางรับนะครับผมอย่างวาลตินะครับผมก็เจ็บไปนะครับผมส่วนด้านปีกซ้ายดีๆอย่างเนม่าก็เจ็บไปนะครับก็เลยมาในระบบสาม ห้า สองนะครับผมวันนี้นะ ก็คิมพัมเบ้ก็เจ็บด้วยนะครับโหตัวหลักๆเนี่ยเจ็บกันไปค่อนข้างหลายตัวเลยทางด้านของเจ้าบ้านปารีสแชงนะครับส่วนทางด้านของ ทีมเยือนอย่างรองนะครับถึงจะมีตัวเจ็บห้าตัวก็ตามนะครับแต่ว่าตัวหลักๆนะครับผมก็ยังอยู่กันค่อนข้างหลายตัวเลยทีเดียวนะครับผมก็ดูทรงแล้วนะครับวันนี้ปารีสแซงแชงแมงนะครับผมคาดว่านะครับเปิดมาในเรทราคาแบบนี้คิดว่าไม่น่าจะไหวนะครับเพราะว่าดูจากฟอร์มแล้วนะครับผมทางด้านของเจ้าบ้านปารีสนะครับผมไม่ชนะใครมาถึงสามนัดติดแล้วนะครับตั้งแต่เนย์ม่าเจ็บไปนะครับผมซึ่งนะครับวาลติก็เจ็บไปด้วยนะครับตอนนี้เกมแดนกลางของทางด้านปารีสแซงแชงแมงนะครับผมเล่นไม่ออกเลยนะครับทางด้านของเมสซี่ก็ต้องลงไปช่วยนะครับต้องไปดึงบอลจากกลางขึ้นมาหน้าก็ไม่น่าจะไหวครับดูจากฟอร์มแล้วนะครับตอนนี้เมสซี่ก็เริ่มแก่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับฟอร์มการเล่นในบ้านของเขานะครับผมสองนัดติดแล้วนะครับที่ยังไม่ชนะนะครับซึ่งฟอร์มทีมเนี่ยก็ดีกว่าทางด้านแลนแล้วก็ดีกว่าทางด้านของลียงที่เคยเอาชนะของทางด้านปารีสในบ้านมาสองนัดที่ผ่านมานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้กดไปที่ทีมเยือนรองนะครับรองอยู่ที่หนึ่งลูกนะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับผมน่าจะทำกำไรนะครับผมปารีสวันนี้นะครับไว้ใจไม่ได้นะครับเนย์ม่าเจ็บวาลาติเจ็บนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับแนวทางสำหรับวันนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าผมพูดไวไปหรือว่าพูดไม่ชัดอะไรแบบนี้นะผมก็ต้องขอกราบอภัยกันด้วยนะครับผมคัดมาเจ็ดคู่นะครับผมก็ต้องรีบไปไวๆไม่ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะนานนะครับเดี๋ยวจะดูน่าเบื่อเอานะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่มเล่นนะครับผมหรือว่ายังไม่มีกลุ่มทรรศนะฟุตบอลนะครับผมแนะนำเลยเข้ามาอยู่ในกลุ่มของผมนะครับไม่มีการเก็บรายเดือนนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มนะครับผมมีบอลสดให้ดูฟรีด้วยนะครับผม add ไลน์ ดี เอ็ม วาย แปดแปด เข้ามาในกลุ่มนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเผื่อเวลาผมมาอัพคลิปให้แนวทางนะเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนให้ทุกๆท่านได้ทราบกันนะครับจะได้นำแนวทางผมไปเลือกลงทุนได้เลยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ชอบดูบอลก็ขอให้ดูบอลอย่างมีความสุขส่วนใครนะครับที่เป็นนักลงทุนนะครับก็ขอให้ใช้สติในการลงทุนนะครับผมแล้วก็ขอให้ลงทุนได้กำไรกันมา เยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ